ก็พลอย แดงทับทิมชุดนี้ไซส์6มิลแล้วหลังจากเมื่อวานนี้เราโกน เป็นรูปร่างที่ยังไม่เรียบร้อย วันนี้เราให้ช่างแต่ง มาเรียบร้อยนะครับเป็นรูปไข่6มิลสีใกล้เคียงกันมากสวยนะครับอันนี้ของแท้นะครับ สีจะไล่กันเลยเดี๋ยวถ้า เจีย เหลี่ยมขัดเงาเสร็จเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งก็จะดูว่า พลอยขั้นตอนของร้านเจนาเชยเราเนี่ยถ้าเป็นพลอย ไซส์ เท่าๆกันเราก็ทำได้นะครับเรา ทำสาธิตในการที่ จะ รับออเดอร์พลอย ในวันข้างหน้าถ้าท่านสั่งมาเป็นชุด เราก็มีก้อน ที่จะ เจียขึ้นมา แล้วก็ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับถ้าเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วท่านต้องการไซส์อะไรนี่ เรา ให้ดูไซส์6มิลนะครับความยาว6มิล ก็ความกว้างก็ประมาณ4มิล6 คูณ 4ประมาณนะครับ ก็พลอยถ้าเป็นเซต อันนี้สำหรับคนที่ จะไปทำเครื่องประดับที่มีแบบก็สั่งได้ถ้าจะไปสั่ง ทั่วไปบางที บางร้านเขาไม่มีวัตถุดิบ ก็หาให้ไม่ได้แต่ทางร้านเจนาเชยเรามีวัตถุดิบแล้วก็มีกลุ่ม เพื่อนๆหรือว่าญาติที่มีโรงงานถ้าเราไม่มีเราก็มีกลุ่มญาติพี่น้องที่ทำพลอยมานาน นะครับวัตถุดิบไม่ต้องกลัวนะครับเรามีของแท้รับประกันรับมีปัญหารับเปลี่ยนรับคืนนะครับ เรื่องพลอยก็จะได้พลอยที่สี ไล่เลี่ยกันแล้วก็เนื้อดี พลอยเนื้อดีพลอย แท้นะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ที่ร้านเจนาเชยจันทบุรี นะครับประเทศไทย